ทักทายสบายดี และสวัสดีพี่น้องป้องปายเมิดสุคู่สุคน เมิดสุหม่องสุบ่อนครับผม พบกันเช่นเก่าเช่นเดิมครับพี่น้อง ยามแดดร่มลมตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็คนหลงทาง 3 ก็จะออกมาหว่านปุ๋ยพี่น้อง เอาปุ๋ยมาใส่ข้าวก่อน ปุ๋ยรับหมากรับฮวงพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะข้าวก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ชัยนาท 59 พี่น้อง แต่ว่าคือสูงๆ แท้บ่นี่พี่น้องเอ้ย แปลงนี้อาจจะเป็นข้าวเจ้าดอกพี่น้อง แปลงของเพิ่น ตัวนี้จะเป็นข้าวชัยนาท 59 พี่น้อง ผมก็นึกว่าจะบ่สูงปานนี้พี่น้องเอ้ย นี่มาเปรียบเทียบใส่กันกับข้าวสายพันธุ์เตี้ยเพิ่นคือ แปลงถัดไปนี่พี่น้อง ก็โอ้ย คนหลงทาง 3 ก็บ่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้วพี่น้อง ขอลงจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม แปลงนี้จะเป็นพันธุ์เตี้ยพี่น้อง ของเขาเจ้าเนี่ยนะ ระดับของมันพี่น้อง แตกต่างกันอยู่ ของผมอาจจะเป็นชัยนาท 59 ผมก็บ่เคยใส่จักเทื่อดอกพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นแบบสูงๆ แหมพี่น้อง แต่ว่าก็งามอยู่ดอก ก็เลยว่ารับหมากรับฮวงก็เลยเอามาใส่พี่น้อง ตอนรอบแรกก็ใส่ปุ๋ยยูเรียไป ก็ครึ่งกระสอบแล้วพี่น้อง เพราะว่านาแปลงนี่มันก็บ่อันนั้น มันประมาณไร่หนึ่งงานเศษๆ แหละพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะ นี่ปุ๋ยที่ผมจะเอามาใส่ก็เป็นปุ๋ยของหัวงัวคันไถพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยก็แพง ครึ่งกระสอบนี่เงิน 500 ทอน 5 บาทพี่น้อง ครับ นาก็บ่หลายก็ใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง พอมันปล่อยลอยขึ้นมาจักหน่อย สิใส่เป็นกระสอบก็บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย มันหลายโพด มันแพงโพดพี่น้อง ก็ตกก็ 900 กว่าบาท เกือบพันพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาซื้อเป็นกระสอบ 900 985 หรือ 990 นี่แหละพี่น้อง ประมาณนี้แหละ ผมก็เลยเอามาครึ่งกระสอบ ครับผม ก็ตอนใส่ก็ผมก็บ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ ก็ข้าวก็ออกมาประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็งามอยู่ดอก ปีนี้ก็ถือว่างามอยู่ แต่ว่าฝนก็หยุดตกไปประมาณจัก 2 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ผมก็บ่ได้ลงคลิปลงหยังก็หลายวันแล้วล่ะ โทรศัพท์ตายพี่น้องเอ้ย หมดโทรศัพท์สี่เครื่องเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เห็นเงินยูทูบนำบ้านนำเมืองเขาอยู่ ชาตินี้ทั้งชาติจะได้บ่แล้วเงินยูทูบ จะได้บายเงินยูทูบนำเขาบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย จะได้เป็นยูทูบเบอร์นำเขาบ่ล่ะ สงสัยอาจจะบ่คือดอกพี่น้องเอ้ย ผมก็ทำไปเพื่อความสนุกความบันเทิงไปซั่นล่ะพี่น้อง ครับผม ผมก็ขออนุญาตก็จบคลิปไปแค่ส่ำนี้ล่ะ ผมจะหว่านปุ๋ยก่อนพี่น้อง มันจะมืดแล้วพี่น้องเอ้ย 5 โมงกว่าๆ แล้วพี่น้อง ครับผม พบเจอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีนะครับผม